สวัสดีเพื่อนๆชาวอาริโอทุกคนนะคะ พี่นิกกี้ farmpordeecactus วันนี้ พี่นิกกี้จะพามาดูตัว Lloydii นะคะ ซึ่งเป็นไม้นะคะที่อยู่ในกลุ่มของอาริโอเช่นกัน วันนี้จะพามาดูทั้งหมดน่าจะสี่แบบนะทุกคน บางคนอะไม่ค่อยรู้จักไม้สายนี้ แต่ถ้าอยากจะเป็น breeder เป็นนักพัฒนาไม้และก็อยากจะมีไม้ที่สวยงาม ฟอร์มไม่เหมือนในตลาดหรือเราจะเรียกสั้นๆว่ากลุ่มนักพัฒนาไม้เนี่ย พี่นิกกี้แนะนำเลยว่าจะต้องมี Lloydii ติดสวนไว้เพื่อนำไป breed หรือนำไป match กับตัวอื่นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว Lloydii นะคะ ตัวนี้ Lloydii จะมีสองแบบนะทุกคนจะมี major กับ latus major จะใบเล็กกว่า latus นะคะ แต่ว่าถ้าบางท่านเขาก็อาจจะไม่ได้แยกเนาะ อันนี้เราแยกให้เห็นว่าเล็กกับใหญ่แล้วกัน อันนี้จะเป็น Lloydii major จะพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ ราคาหลักร้อยหลักพันไปยันหลักหมื่น ถ้าสวยๆแล้วก็มีด่าง กำลังนึกว่าเดี๋ยวนะ คือพี่นิกกี้ใช้ใช้มืออีกด้านหนึ่งจับ อ๋อ อันนี้เราก็จะเทียบให้ดูยังไง อาจจะเทียบให้ดูเดี๋ยวอ่ะงั้นเดี๋ยวดูดู Lloydii major ไปก่อนดีกว่าว่าเนี่ยค่ะ รูปทรงลักษณะนะทุกคน จะเรียบๆ อันนี้เป็น Lloyd major แล้วก็ใบเล็กนะคะ สีก็จะมีความเข้มๆแบบนี้ อันนี้ก็ major เหมือนกัน Lloydii major เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งก็คือเราเรียกว่า Lloydii latus ตัวนี้ถ้าจะเทียบจากไซส์ใกล้กัน นี่คือ latus ทั้งหมดทุกคนดู latus ก่อนนะ latus ใบจะใหญ่แล้วก็จำนวนใบจะน้อยกว่านะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะเทียบแต่ว่าอาจจะต้องแบบ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น latus ทั้งหมด มีต้นเล็กต้นใหญ่ ใหญ่ไหมใหญ่นะคะเนี่ยนิ้วโป้งนิกกี้ ตอนนี้ใบก็น่าจะประมาณสามเซน สามเซนครึ่งได้อยู่นะคะเนี่ยค่ะจำนวนใบจะน้อย เอ่อ ถ้าเทียบต้นนี้ก็ต้องเทียบกับ กับต้นนี้ละกัน เนี่ยนะคะ ขออนุญาตทำแบบนี้ ทุกคนจะได้เห็น นี่ ได้ไหมอ่ะ อุ๊ อย่างนี้ เห็นความแตกต่างไหมคะ จำนวนใบน้อย แล้วก็ขนาดใบ ก็จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย เมเจอร์ ลาตัส นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นรอยก๊อต ก็คือรอย ดี ไอ ผสมก็อดซิลล่านั่นเอง แต่ว่า เป็น รอยที่เป็นรอย เมเจอร์ ใบก็จะแบบนี้ ใบจะเยอะๆเล็กๆ เหมือนด้านบนต้นนี้ ปึ๊บ เห็นไหม แต่ว่า หน้าใบ หน้าใบจะมี texture ของก็อดซิลล่ามา เห็นไหม สวยไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรอยก๊อตที่ ผสม เป็น รอยลาตัส ก็คือ พวกใหญ่ๆพวกนี้ นะคะ นี่ค่ะ จำนวนใบก็จะน้อย นี่ค่ะ พอผสมก๊อตเข้าไป สวยไหมคะ เวลาเราที่สมมติเราไปเทียบลาตัสธรรมดา อ่า ไม่ใช่สิ ไปเทียบเมเจอร์กับ กับรอยก๊อต ที่เป็นรอย ลาตัส ก็ยังจะเห็นได้ชัดอยู่เห็นไหมคะ นี่ สามต้นนี้เป็น รอย ลาตัสผสมก็อดซิลล่า เห็นไหมคะ จะมีความหน้าใบจะมี texture มีหูดนั่นแหละเนาะ เนี่ยค่ะ จำนวนใบก็ยังน้อยเช่นเดิม แต่ก็จะมีความสวย อือหือ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรอยที่ผสมคอริ ก็จะได้แบบอีก feel หนึ่ง ขึ้นมา ละเอียดคนละแบบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อืม มันจะละเอียดไปคนละแบบ อันนี้ก็เป็นรอยคอริเหมือนกัน รอยคอรินี้ต้นนี้จะเป็นแบบฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่ติดคอริมาเฉยเลยนะคะ แต่ก็ยังมีหน้าใบ มีจุด มี ตรงนี้เหมือนรอย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ความรู้แบบ กระชับแล้วก็ได้ใจความสำหรับ ท่าน ที่ชอบรอยนะคะ นิกกี้แนะนำเลยว่าถ้าใครอยากเป็นนักพัฒนานะคะ ที่มีไม้สวยๆ แนะนำให้เอารอยไปใส่ แล้วก็มันก็จะได้แบบหน้าเรียบขึ้นมา แล้วเราก็หาไม้ที่มี texture หน้าใบสวยๆ มีหูดสวยๆ มีเกล็ดสวยๆ นำไปใส่อีกรอบหนึ่ง มันก็ จะได้ สวยๆ ขึ้นมาเป็นไม้ใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม farmpordeecactus มาหลายปีนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นิกกี้มาตลอด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม farmpordeecactus ทุกช่องทางนะคะ พี่นิกกี้ farmpordeecactus สวัสดีค่ะ